กำลังมาครับขบวนรถธรรมดาดีเซลรางที่ สี่ศูนย์สอง พิษณุโลกลพบุรี เข้าออก สถานีคลองกระโพครับ สิบเอ็ด เอ็น หมายเลข หนึ่งหนึ่งสามสามครับ โอ้เบสนั่นเลย ไปแล้ว ออกออกจาก ก็ขบวนรถธรรมดาดีเซลรางที่สี่ศูนย์สองออกจากสถานี คลองกระโพแล้วอีกทีในสถานี ท่าพระกิจ บึงพระเทพปากน้ำโพนครสวรรค์เขาคลอง หัววิว หนึ่งตะกอบ หนองโพ ห้วยหวาย บึงกระกุดบ้านตาคี โพคลอง ช่องแค ช่อง สามแสง ไข่ใหญ่ ปะ ห้วย ห้วยแก้ว บ้านหมี่ หนองทรายขาว หนองสาว โคกกระเทียม ท่าแพ คือไปทาง ลพบุรีครับ